เดี๋ยวพ่อมา
รอแล้วเดี๋ยว
รอแล้วครับ โอ้ย
ใหญ่
เดี๋ยวการบ้านไปตามไป เดี๋ยวจะส่งไปรษณีย์ไปเอา
อะไรเดี๋ยว
มีงานมีงานทำหน้า คงไม่มีใครถ่ายต้นไม้นะ
ต้นไม้ช่วยบังนะ
สวย
ยืมปากกาได้นะจ๊ะ
ไม่ใช่แค่นั้นที่โดนนะพี่ฮูก็โดน
ครับ
พี่ต้นฝาก
ขอบคุณนะเพิ่งลงจัง
หมดแล้ว
ฝากกันไปฝากกันมาอยู่ตรงนี้
ตาม
ฮะนี่ทำไมอยู่สื่อมวลชนได้แล้วเนี่ย เป็นสื่อมวลชน
พี่เราบอกพี่ลงแต่ ไอ้ของอะไร
ต้นไม้
นี่ค่ะข้างหลัง ของหนู ใครไม่รู้
อะไรปากกาคนคนเดียวเนี่ยแหละ
ทำไมหรอ
หมดก็ขอนะ
ลดโลกร้อน เปล่าหรอกเราไม่มี
หมดก็ขอให้น้องนัทซื้อต่อ
ไม่ใช่อะไรเราไม่มี
ทำไมรับมาไม่เคยจำได้เลยรับมาจากใคร
เขียนชื่อให้ด้วย
บ้านใจและสมองห้ามเหลือก็อื่น
ใช้ผมกันไม่ปล่อย
ไม่รู้เลยค่ะ แยกประสาทไม่ได้จะออก
ครับ
อะไร
ตรงไหนครับ
ตรงไหนดีอ่ะ
หา location เลยครับเดี๋ยวผมเดินไป
เอาป้า
รวมข้างถนนเนี่ยเหรอ
ไม่รู้เขา
ตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้แหละแต่มันต้องจัดเคลียร์
เร็วๆตรงนี้ไหมล่ะ
ก็เนี่ย
แล้วก็กล้อง
ขอนั่งฟุตบาทได้ไหม
ท้อย้อนแสงไหม
เรายืนตรงนี้
ได้เลยหา location เลยครับ
คนละต้นไม้ปลูกป่าไงโตแล้ว
มาเช้า
ถ่ายรูปหมู่ไหมคะ
27เลยนะ
ทำเวลา
เขาออกไปไหนไม่ได้ ทำใจเดือนออกได้2 หน
กัดค่าที่ฉันเจอ
ทรมานอ่ะ ยังไม่รู้ว่ามีนาจะได้ออกไหม
เอาหมวกก่อนไหมหมวก
ก่อน ขอเก็บค่าลิขสิทธิ์ด้วยค่าลายเส้น
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วของมาไว้รถไหมครับพ่อรถมาแล้ว
จริงมันผ้ามันใส่แล้วไม่ ถ่ายไม่สวย คุณนัทเอาของมาไว้รถไหมครับ
ได้ครับ
ของพี่คนนั้นล่ะ ของพี่ทีมงานคนนั้นนะถุงของนัทอ่ะ
อ๋อพี่อา นี่ไงพี่อา
เขาปิดประตู
ของใครครับ ส่งก่อนแล้วนะ ก้นไงอ๋อ ได้แล้ว ชีวิต กล้องซื้อมาซูมไปข้างหน้าได้ถอยหลังไม่ได้ถอยเองก็ได้ ด้วยใช่ไหมเนี่ยแถวเนี้ย
อยู่นู่นนะ
อะไรนะ
อ๋อน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเจอสีเขียวพอดี
จะแว้นกลับบ้าน
นี่
ครับผม
เช็ค
ไม่ถ่ายรูปอะไรกันแล้วเหรอ
เช็คกัน
จะถ่ายได้
ใครยังไม่ได้ถ่าย
เกรงใจ
เพราะยังไม่เหนื่อย ถ่ายรูปไม่ต้องเช็คพอแล้วเนี่ย
ใหญ่
เหมือนบอกไม่เหนื่อย
ก็ตบมือเรียกละ
มอนค ข้าวโพดจิ๋ว โอเค อ๋อมีนี่
มีแฟนคลับเราไปเขียนมินิคอนตัวเต็มไม่ได้ว่าช่วยอัพตารางตอนต้นวีคได้ไหม
ตารางอะไร
ตารางงานช่องเจ็ดช่วยอัพเองปะ
เป็นพี่ที่ช่องเจ็ดอัพให้แต่นัดจะส่งเมลหาพี่
นั่นแหละค่ะอยากให้อัพต้นวีค
เรียกแล้วลูก พ่อเรียกแล้ว
อ๋อ
เพราะมาวันศุกร์แล้วผ่านมาแล้ว
อย่าเอามือจับปาก นัดบอกนัดไม่รีบ
แต่ว่าเนี่ยกำลังศึกษาอยู่เพราะว่าวันนั้นน่ะน่า จะลงไปเขียนในเว็บช่องนี่แหละแต่ทำไม่เป็นทำเป็นแบบเหมือนไปโพสต์ต่อจากเขาอะแต่มันทำ
ตั้ง
ที่เขียนลงข้างบนไม่เป็นเดี๋ยวค่อยๆศึกษาแต่ว่าเขาอยากได้อัพตารางงาน อ๋อเหรอ
หัดให้กิฟก่อน เริ่มจากให้กิฟก่อนง่ายที่สุดแล้วแล้วค่อยไปโพสช่องเจ็ด
โอเคโอเค
ให้กิฟเป็นก่อน
ช้างวันนี้อาจจะได้ไปแท็กซี่เอง
เอาพ่อแล้วกลับแท็กซี่เอง
ถูกใจให้กิฟถูกใจให้กิฟให้กิฟ
ขอบคุณ
ไม่ได้ไปไหนกัน
อะไรอ่ะ
นั่นกับแท็กซี่เอง
โอ๊ย ขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับ สวัสดีครับจอดรถกันตรงไหน
ปกติไม่เปิดให้ใคร
ไม่เกี่ยว พี่นูน เต็มเลย ถ่ายละครวันหนึ่ง มีงานวันหนึ่ง แล้วก็งานวันที่4ใช่
นัด
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ bye bye ครับ bye bye สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ bye bye ครับ bye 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 bye
บ๊ายบาย